ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลาสเรียนภาษาไทยนะคะสำหรับกับครูอาร์ทนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่3เนาะวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะทั้งมาตราแม่กอกาและอีก8มาตรานะคะเราก็รวมทั้งหมดเป็น9มาตรานะคะเราได้เรียนกันไปครบแล้วนะคะในวันนี้เราก็จะมาทบทวนอีกครั้งทบทวนในที่นี้ก็หมายถึงการเป็นการทดสอบไปในตัวด้วยนะคะแต่ก่อนที่จะทำการทดสอบนักเรียนนั้นว่าจากการที่เราเรียนมาตราตัวสะกดไปทั้ง9มาตราแล้วเนี่ยเราเข้าใจ มากน้อยแค่ไหนนะคะโดยที่เรามา ต่อไปนะคะจะเป็นการค้นหาคำมาตราตัวสะกดแม่เกอวอแหวนในสิงสาราสัตว์นะคะคนแรกที่จะตอบคุณครูนะคะซีแกมค่ะวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ
แมวเหมียวครับ
แมวเหมียวถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ ค้นหาคำมาตราแม่กบนะคะมาตราแม่กบนะ นั้นคือความอยากได้มีคราใดใจไม่สุขกิเลสสาเหตุทุกข์อาจเข้าคุกหากร้ายแรง แม่กบบอใบไม้ แต่อย่าลืมคำที่ไม่สะกดไม่ตรงตามมาตรานะจ๊ะ ใครอยากบอกครูคะ
ไม่มีสักคำเลยค่ะ
ไม่มีเหรอลูกเป็นไปไม่ได้มั้ง เก่งมากเลยค่ะสตังรวดเร็วมากไม่มีถูกต้องถูกต้องเห็นไหมแสดงว่าคุณผ่านนี่คิดวิเคราะห์ได้ดีมากรวดเร็วนะคะ ต่อไปต่อไปต่อไป ในหน้าที่ แป๊บหนึ่ง อ้าวต่อไปนะคะเป็นการค้นหาคำในมาตราแม่กดดอเด็กนะคะลูกมาตราแม่กดดอเด็กนะคะ อ้าวอ่านพร้อมกันค่ะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงอ่านพร้อมกันก่อนครับโฟครับกับซีแกมเดี๋ยวรอพร้อมกันก่อนนะครับ ใจเย็นๆเราต้องอ่านพร้อมกันก่อนค่ะ รวมชนกลุ่มเดียวกัน ร่วมเผ่าพันธุ์และภาษา สืบทอดเนิ่นนานมา เอกลักษณ์จักดำรงอ้าว แม่กดดอเด็กคือคำไหนเอาโฟครับโฟก่อนค่ะ
ทอดค่ะ ทอดค่ะ
เอาโฟหายไปจากจออีกแล้ว
ทอดค่ะ ทอดค่ะ
โอ้เก่งมากเลยสตังเก่งมากค่ะทอดค่ะทอดเก่งมากปรบมือให้มีคำเดียวเหรอ หมดยังดอเด็กเป็นตัวสะกดอ่ะ เฮ้เฮ้มีคำเดียว ถูกต้องค่ะหมดแล้วเนาะลูกเนาะเอาต่อไป ไม่ต้องเสียใจนะ ใครที่ยกมือแล้วครูไม่ได้เรียกบางทีภาพมันหายนะลูกนะ เก่งมากเก่งมาก ทุกคนช่วยกันค้น ต่อไปอ่านพร้อมกันก่อนคำค้นหาคำในมาตราแม่กลนะ มาตรากลนะคะ เป็นงานที่ครูสั่งแทบทุกครั้งหลังจากเรียน ให้ฝึกคิดอ่านเขียนวันไม่มีแอบดีใจ แม่กลนอหนูคืออะไรซีแกมครับยกมือคนแรก ซีแกมก่อนซีแกมโฟสตังบอลโอ้โหแย่งกันตอบสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวเอาทีละคนค่ะ เอาใครคะ
อ่านเขียนค่ะอ่านเขียนค่ะ
อ่านถูกต้อง เขียนถูกต้องแล้วอะไรคะยายไหม
เขียน
โฟครับ ห้ามน้อยใจ ห้ามน้อยใจครู เวลาตอบแล้วแล้วแบบไม่ได้เรียกนะ เก่งมาก เก่งทุกคน โอ้โห ตอบถูกทุกคนเลย เอาฟังครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตกลงว่ามีคำว่าเป็นแหมลืมคำว่าเป็นนะ คำว่าเป็นคำว่างานคำว่าเรียนอุ้ยเยอะคำว่าอ่านคำว่าเขียน และคำว่าวันแอบเจอไหมเอ่ย เหมือนครูไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไป มี